จ่ายก่อนจ่ายก่อน นี่จ้าจ้านี่ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ <coughs> นี่เรามาดูเด็กหญิงจันเจ้ากันนะครับ <laughs> เห็นอะไรไหม ดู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  นี่ครับนี่ ที่ผูกขาน้องนะครับ เพราะต้องย้ายเก็บขยะนะครับ แล้วก็ ถ้าผูกคอเดี๋ยวเผื่อแม่แป้งท้องเสียด้วยนะครับ เผื่อ อือออกมาจะโดนน้องนะครับ ต้องแยกออกมาก่อนนะครับ นี่ทำไมมองเห็นอันนี้นี่ เห็นกล้วย เดี๋ยว เฮ็ดอย่างเจ้า กินไหม เดี๋ยวแกะให้แป๊บนึง เด็กหิวไหมเด็กมานี่มา มา จ่ายก่อนจ่ายก่อน นี่จ้าจ้านี่ เอา ไม่ได้ให้จ้า อ๋อใส่เมื่อ โอ้ ดู คนเก่งจำนะครับ ประจำปี เอามาจ้ามึง เจ้ามา เจ้า อันนี้นี่นี่ นี่เห็นบ่นี่ จ้าจ้าอู้หู นี่ครับโอ้ มีใครเก่งเหมือนหนูไหมเนี่ยเก่งเหมือนพี่ดาวเลย เอาจ้ามึงจ้ามึง จ้าเร็วเอา จ้าจ้าเอาจ้าโอ้ โอเค หาแป้งจ้ามึงเสียงเสียง แป้งเสียง ห่วย มาจ้าจ้าจ้า อ่ะสวยสวยนี่นี่ สวยสวยสวย โอ้ โหเปื้อนเสือ กินเบิร์ดนะนี่ เอาให้เบิร์ดเอากินเบิร์ด ว้าย โบบีนูน เดี๋ยวเราจะเอาให้แม่แป้งนะครับ แม่แป้งสักหนึ่งหวี ผมไม่ได้เอามีดมา ดึงเอาเลยแล้วกัน ดึงไม่ออกอ๋อเนี่ย โอ้ ไปเอา ไหนคนสวยหายป่วยยังหายเจ็บท้องหรือยัง นี่ โอ้ ซาวเดอร์ หุย ฉันมาอยู่กับแม่เธอเธอมาชนอะไรฉัน ดู ผูกโซ่ยังน่ารักนะดู <laughs> อะไร เก่งนักเรียนนะ อย่ามาหยุด ดูดู โอ้ โอ้ นอนอย่าง มาทับอย่าง หืม มานี่มา มา โอ้โห ดูดูโอ้พังพังพัง พัง พัง อุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ โอ้พัง มึง ยังมาสวัสดีอีก เขาก็เล่นไปเรื่อยๆนะจันจัง เล่นชิวๆของน้องไป เจ้าเนี่ย เจ้า ต้องเดินไปหานะ เดี๋ยวนี้เรียกไม่หันแล้ว นะครับเอ๊ะแม่สิ นี่ทำไมถึงต้องผูกน้อง ถ้ามีคนแบบมีคนสงสัยนะ เพราะว่านู่นครับพี่ปื้มเก็บขยะอยู่นู่นนู่น ต้องย้ายน้องมานะครับเพราะว่าแม่แป้งท้องเสียขยะเก็บยาก เป็นขยะเหลวนะครับแม่แป้งก็ต้อง ย้ายน้องออกมาต้องผูกไว้ก่อนนะครับ กวนยังแม่อีก ดูดูดู จับแม่ยังฮักแม่ มาพี่ปอนมามามาพี่ปอนมามานี่มา มา มา จ้า จ้าบ้างจ้า ไอ้ตกสักที แน่นมากนะครับแน่น แน่นเปี้ยเหมือนพี่ดาวเลย แน่นเป่ง ตีที่ น้องเจ้าถือขบวนพาเหรด เอ๊บ เดี๋ยว ผมมีอ้อนแม่ดูใกล้ๆอยู่ใกล้แม่ ดู พี่ดาวไปไหน เจ้าเห็นพี่ดาวไหม เจ้า เห็นพี่ดาวบ่ ไม่ได้คืออยากให้เจ้ามาหาคือเราต้องนั่งนะ เห็นไหม นั่งปุ๊บมาเลย อย่ากวนอย่ากวนเขาอยากกวนเรานะ ทำอะไร งับงับ ดู ไปตูด กวนนี่ดีครับ เอากล้วยให้แม่แป้งให้หมดก่อน มันจะเจ้ากินเยอะละ เอาอีกสักลูกแล้วกัน เดี๋ยวเอานี้ให้แม่แป้ง ดูเห็นกล้วย ไปกินแล้ว แป้งเสียง เสียง เสียง ไหนเจ้าเสียง เจ้าเสียง เจ้าขอบคุณค่ะเร็ว ตามมา ขอ นี่ แม่ซีหนูเก่งไหมคะ ใครจะเก่งเท่าจันเจ้า นะฮะซ้ำพี่ดาวเลยนี่นะฮะกุ๊กนะพี่ครับคือพี่ดาวเลยนี่ ว้าย โอ้เนื้อพี่เดือนนู่นนู่นเป็นไรไม่รู้ เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วนู่น ตู้ โอ้ย มีคนที่กลัวคือตัวนี้นะเจ้ามาเนี่ยมา เจ้า เจ้า เจ้าเอ้ย นี่แม่กล้วยแม่โอ้โห เจ้าสะดุ้งเลยต้องอยู่ใกล้แม่ ไปกินกล้วยกันเนี่ย นี่ ไปกล้วยอ่ะ สุดหล่อของเรา นี่ เอานี่ เอานี่ เนี่ยฮะ เดิน พี่ปื้มได้แล้ว เอา เหนียว ผมก็เหนียว เออ ยังกล้าทำ ว้า อันนี้ นี่ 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 กลัวอะไร พี่เจ้าของ เอานี่ นี่ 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 เอา นี่ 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 เอาดีๆ เอ๊ะ อิ่มเหรอ นี่จันเจ้าน่าจะอิ่มแล้วนะครับ นู่นแม่แป้งก็กินเถอะ เจ้าก็กิน มันเขี้ยว นะครับแม่ FC ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จันเจ้าด้วยนะครับ ให้ช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ